สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะครับสำหรับวันนี้นะฮะสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ไปทำการแสดงที่จังหวัดสระแก้วเนาะ ที่ไหนอะ ที่วัดแม่ย่าซ่อมนะครับอำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้วนะครับ ก็เมื่อคืนนี้พี่น้องชาวบุรีรัมย์ก็ซอดแจ้งกันเลยนะฮะโอ้โหขอบคุณทุกการติดตามนะฮะของ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงเมื่อวานนี้คนเยอะมากๆนะฮะ ก็ ขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะครับ ไม่มีอะไรขออนุญาตพูดคนเดียวไม่เป็นไร ไม่เป็นไรตามสบายเลยครับตามสบายเลย พอดีวันนี้นะครับผมก็ไม่ได้เดินทางไปกับทีมงานเนาะพอดีผมต้องกลับบ้านแพงนะครับกลับไปประมาณสักสองวันแล้วก็ยี่สิบแปดก็จะกลับไปที่เวทีเหมือนเดิมนะครับเพราะว่า มีภารกิจพิเศษนิดนึงนะครับ ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยเนาะว่าผมกลับไปทำอะไรนะแล้วก็ตอนนี้ผมก็ตื่นตั้งแต่เก้าโมงแล้ววันนี้เมื่อคืนนอนอยู่ที่เอ่อที่แถวงานนะครับแล้วก็ตื่นเก้าโมงตอนนี้ก็ขับรถมาบุรีรัมย์เนาะ ก็เอารถมาเช็คสภาพหน่อย นี่ครับเอารถมาเช็คสภาพนะครับแล้วก็มาดูนี่ครับเต้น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  <laughs> นี่ ยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นน้องนะครับของน้องอุ๋งอิงนะครับตอนนี้ผ่านไปแล้ว ประมาณ ตอนนี้สิบโมงห้าสิบก็เกือบสองชั่วโมงแล้วนะหนึ่งชั่วโมงกว่าๆเนาะตอนนี้หนึ่งแสนหกหมื่นวิวนะครับกับความคิดเห็น สองหมื่นสองพันสามร้อยสี่สิบแปด ข้อความเอ้ยความคิดเห็นนะฮะก็เป็นไงครับทุกคนได้ดู เอ็ม วี แล้ว ขออนุญาตปิดเสียง เป็นยังไงกันบ้างนะฮะนี่ให้ดูตั้งแต่แรก นะ หน้าจอผมมันเป็นฝุ่นหน่อยเนาะไม่ว่ากันนะเดี๋ยวขยายเลย นี่ฮะ เอ็ม วี ยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นนอนนะครับกับทีมงานนะครับ ถ่ายทำนะครับ ของอ่าสาวน้อยเพชรแพงเป็นทีมงานชุดใหม่เนาะผมก็จำชื่อไม่ได้ต้องขออภัยด้วยนะฮะนี่ เอ็ม วี อ่าตั้งแต่การถ่ายทำ เอ็ม วี เนาะผมก็ได้ไป ไปถ่ายรูปนะครับแล้วก็ไปดูแลความเรียบร้อยหลายๆอย่างนะครับอ่าในการถ่ายทำ เอ็ม วี นะฮะก็ความรู้สึกแรกก็คือ ทีมงานเป็นทีมใหม่นะครับก็พี่น้ำเพชรนะครับติดภารกิจนิดหน่อยนะฮะก็ พี่น้ำเพชรบอกว่าจะไม่ได้รับงานเราสอง เอ็ม วี เนาะก็จะหาทีมงานให้ก็ได้รู้จักทีมน้องๆกลุ่มนี้ก็เป็นทีมที่มีมืออาชีพเนาะเพราะว่าเรื่องของการทำงานเนาะเป็นเด็กรุ่นใหม่นะฮะแล้วก็มี story มี storyboard ในการถ่ายทำแบบเป็นระบบนะฮะแล้วก็เห็นการทำงานของน้องๆก็เออมืออาชีพมากๆเลยนะครับ สำหรับผมเนาะทุกคนก็รู้อยู่นะว่าทีมงานทีมงานของผมเนี่ยถ่ายเองกำกับเอง ต่อต่อต่อเนาะทุกคนจะรู้นะว่าทีมงานผมนี่ก็ทำเองทุกอย่างเนาะก็เคยมีประสบการณ์ในทำกอง เอ็ม วี ใหญ่ไหมก็ก็มีบ้างเล็กน้อยนะฮะแต่ที่ทำคนเดียวเพราะว่าอ่าเรา save save งบประมาณเนาะที่คุยกับบอสเนาะก็อันไหนงานที่เป็น cover ก็จะเป็นหน้าที่ของผม แล้วก็อาจจะเป็นงานของวงที่เกี่ยวกับ เอ็ม วี เอ่อ เอ็ม วี อย่างศรีสะเกษแบบนี้ผมก็จะทำเองนะแต่นี่ฮะ เอ็ม วี ของน้องอุ๋งอิงนะฮะ เอ่อเป็นทีมงานใหม่ก็คือภาพสวยมากนะครับ แล้วก็การเล่าเรื่องจัดเรื่องราวหลาย ๆ อย่างนะฮะก็ทำให้เรารู้สึกถึงอารมณ์ยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นน้องนะฮะนี่นางเอกมีน้องไม้แอดมินไม้นะครับพระเอกออฟนะฮะซึ่ง ตอนถ่ายทำเนาะผมก็ได้ถ่ายรูปเนาะคือนักแสดงทุกคนเนี่ยแสดงสมบทบาทแล้วก็เล่าถึงอารมณ์ อารมณ์ของที่ผู้กำกับต้องการจะสื่อนะครับว่าอยากให้คนนั้นรู้สึกอย่างไรนะผมก็อยู่ตั้งแต่ถ่ายต้นแรกจนจบจบสุดท้ายเลยนะครับ เราเดินทางมา วันนั้นเล่นอยู่หนองสองห้องเนาะ เดินทางมาชัยภูมินะครับ ใช้เวลาเดินทางโอ้เกือบสามชั่วโมงสามชั่วโมงกว่าๆสองร้อยกว่ากิโลนะฮะมาถึงประมาณสักแปดโมงครึ่ง ประมาณสักแปดโมงครึ่งเก้าโมงก็เริ่มถ่ายทำถ่ายทำจนพระอาทิตย์ตกดินนะครับทุกคน พระอาทิตย์ตกดิน เพราะว่าทีมงานได้ล็อกเวลาล็อกอะไรทุกอย่างมันเป๊ะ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 อยู่แล้วเขาบอกว่าเขาอยากได้แสงตามนี้ตามนี้เนาะตอนที่น้องอุ๋งอิงร้อง lip sync นะครับ lip sync อ่าเดี๋ยวผมหาให้ นี่ นี่ฮะ เนี่ยตอนที่น้องอุ๋งอิงร้อง lip sync นะครับตอนนี้ช่วงพระอาทิตย์ตกดินเนาะ พระอาทิตย์ตกดินก็คือ ทีมงานก็คือล็อกเวลา ล็อกเวลาเพื่อให้การถ่ายทำนั้น อ่ามันได้แสงที่ต้องการ อันนี้เป็นเทคนิคภาพย้อนแสงนะเชื่อไหมผมไม่รู้นะว่าข้างหน้าน้องอุ๋งอิงเนาะถ้าใครติดตามคลิปผมเนาะจะเป็นภูผาม่านที่จังหวัดชัยภูมิเขาบอกว่าภูผาม่านเนี่ยจะสวยมากแต่อีกฝั่งหนึ่งของภูผาม่านเนี่ยก็จะมีร้านกาแฟเยอะมากแล้วก็วิวจะสวยมากๆซึ่ง location ตรงเนี้ยที่เราไปถ่ายกัน โอ้โห มันมันเป็นอะไรที่ว้าวว้าวมากๆเลยนะครับสำหรับสำหรับผมเนาะสำหรับผมการเดินทางมาครั้งเนี้ยสองร้อยเกือบสองร้อยกว่ากิโลเนี่ย ก็เออมันคุ้มไหมคุ้มนะฮะกับ location ในการถ่ายทำ หลายๆอย่างองค์ประกอบหลายๆอย่างนะครับแล้วก็น้องออฟก็ friendly มากนะครับสนุกกับทุกๆคนนะฮะก็ เนี่ยฮะได้ภาพ เอ็ม วี มาที่สวยงามเลยนะครับทุกคนก็อย่าลืมนะ เรายังรุ้นกันอยู่นะว่าเพลงของน้องนั้นจะติดหนึ่งมาแรงหรือเปล่านะครับหลายๆคนก็ตั้งประเด็นเอาไว้เยอะมากนะครับว่าเอ้ยจะอย่างงุ้นอย่างนี้อย่างนั้นหรือเปล่านะเราก็อยู่ที่ เพลงของเรามันดี เอ็ม วี เราดีนะฮะแล้วก็ฝากทุกคนช่วยแชร์กันเยอะๆด้วยนะครับ เอาตอนนะครับก็คือเกี่ยวกับ เอ่อ เอ็ม วี นะก็ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้ว สองชั่วโมงนะ ระหว่างที่ผมพูดตอนนี้ยอดวิวเท่าไหร่ละเดี๋ยวมาดูกัน ตื่นเต้นนะฮะว่าวันนี้จะมีอะไรที่เซอร์ไพรส์หรือเปล่านะครับทุกคนก็ฝากทุกคนเนาะช่วยแชร์ชมกันเยอะๆด้วยนะฮะเดี๋ยวขอ reset ก่อน ตอนนี้นะครับสองชั่วโมง หนึ่งแสนเก้าหมื่น นะครับแล้วก็อีก สองหมื่นสามพันเก้าร้อยสิบเก้า คอมเมนต์นะครับก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้กับน้องอุ้งอิงนะครับกับเพลงใหม่นะครับยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นน้องนะก็เดี๋ยวผมนะฮะก็จะได้รับ หน้าที่นะครับถ่าย เอ็ม วี cover นะฮะก็จะเป็นใคร cover เพลงนี้ต้องติดตามนะฮะแล้วก็จะ เอ็ม วี จะในอยู่ในรูปแบบไหนนะฮะจะมีอะไร story อะไรที่เซอร์ไพรส์ไหมฝากทุกคนติดตามด้วยเพราะว่า เอ็ม วี cover เนี่ยผมได้คิดพล็อตเรื่องไว้แบบประมาณไว้ละนะครับว่าจะต้องทำแบบนี้แบบนี้ก็มันต้อง peak ครับ เอ็ม วี มันต้อง peak ทุกคนคงจะเห็น เอ็ม วี ของพระเอกแซมแล้วเนาะยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอ้ายอันนั้นก็เป็น เอ็ม วี ที่เล่าเรื่องเกี่ยวกับ หมอรำหลังฮ้านนะนะครับแล้วก็วันลอยกระทงนะครับแต่เรื่องนี้ มันมีอะไรที่แบบให้ทุกคนแบบเอ้ยทำไมถึงทำแบบนี้นะ คิดได้ยังไงอ่านะฮะแล้วก็นักแสดงโอ้โหเอาคนนี้เลยเหรออะไรประมาณนี้นะครับก็อยากให้ทุกคนได้เห็นความสามารถของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะว่าทุกคนนั้นอะ นอกจากเรื่องหน้าเวทีเก่งแต่เรื่องบทบาทการแสดงใน เอ็ม วี มันต้องสุดยอดแน่นอนนะฮะก็ฝากด้วยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งหัวใจเป็นกำลังใจช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะครับสวัสดีครับ
ท้ายคลิปนี้ครับพ่อโจกับอุ้งอิงอยากขอฝากลำเพลินออนไลน์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เสด็จปีนี้ยันปีนาครับเข้ากลุ่มได้เลยครับพี่น้องครับเก้าวันเก้าคืนราคา
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับพี่น้องครับศิลปินรับเชิญก็มี
พี่ แม่นมานี่วัน
พี่แม่นมานิวันสีมายอนวันวันใส่จุดเพชรฟอน
ฟอนหวานหวานค่ะ
พระเอกอินซี่อีสานเก่าครับพี่น้องครับพี่แม่นมานิวันครับตอนนี้ยังหนึ่งมาแรงนะครับยังเป็นศิลปินหนึ่งมาแรงในประเทศไทยในตอนนี้เลยนะครับ cover ยืนหนึ่งเป็นเขายืนมองไม่น้องกับอีกคนหนึ่งครับ
ลุงเพชรละกา แม่เดือนเพ็ญอำนวยพรค่ะ
อีกผู้หนึ่งครับพี่เพชรรัตน์ งวดที่แล้วเป็นว่าเซนสุเพชรงวดนี้พอสีมาเห็นอย่างในพี่น้องเมืองครับแล้วก็อีกคนครับเดือนเพ็ญอำนวยพรมืออ่อนๆฟอน
หวานหวานฟังเพลงฟังลำเพลินไปน้ำกันค่ะ
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับพี่น้องครับถามมือใดบ่มีศิลปินรับเชิญราคา
หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
หนึ่งร้อยสิบเก้าบาท
ร้อยสิบเก้าบาท
หยอกหยอกราคาหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทนะครับวันไหนที่ไม่มีศิลปินรับเชิญวันไหนที่มีรับเชิญก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ
หนึ่งร้อย ยี่สิบ
เก้าบาท
เก้า
นานซื้อบัตรจองตั๋วได้ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ
เพชรบ้านแพง
เงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมครับขอกำลังใจเด้อพี่น้องครับ
แต่ก็อย่าลืมนะคะพี่น้องวันที่ยี่สิบหกปล่อยเพลงน้องอุ๋งอิงลำเพลินโอ้ยน้องอุ๋งอิงลำเพลินเอาเชียวไปใส่น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงกับผลงานเพลง ยืนหนึ่งแม่เขายืนเมาแม่น้องค่ะฝากติดตามเด้อค่ะแล้วก็ฝากเชียร์แล้วก็ฝากดันให้หลานเด้อ
วันที่สี่เพลงพิวัตร เอาบอแฟนสิเป็นให้วันที่ยี่สิบหกอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงแต่ว่าพี่น้องครับแล้วก็เราจะโชว์ใหม่ปรับโชว์ใหม่สามเพลงรวดนี่ปรับแล้วเพลงอุ๋งอิงอีก ยืนนึงไหมเขายืนมองไหมน้องรวมหมดเป็นสี่เพลงหมดเลยครับช่วงคอนเสิร์ต อ่าทั้งช่วงคอนเสิร์ตทั้งช่วงอุ๋งอิงอีกรีบเข้ากลุ่มได้เลยครับพร้อมกับศิลปินรับเชิญอีกโอ้โหงานนี้สุดคุ้มสอดแจ้งแทบทุกขึ้นเลยครับซื้อบัตรจองตัวได้ที่สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจอย่าลืมเข้ากลุ่มครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเหมาเหมาไปเลยครับ